โอเคนะครับสวัสดีเช้าวันพุธที่8ที่9โอ้ยที่8สิวันนี้เนาะ อ่านวิดีโอปุ๊บพูดผิดปั๊บเลยนะครับ วันที่8กันยายนแล้วนะ เดี๋ยวก็ใกล้ปิดเทอมแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย บางหัวเสียงใครเนาะ อ้าวนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์การให้คะแนนเนาะ เกณฑ์การให้คะแนนของนักเรียน ครูตั้งเกณฑ์มาไว้นะครับสำหรับใครมีปัญหาอะไรนะครับทำงานไม่ได้ไม่ไหว นะครับเกณฑ์ให้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ส่งงาน30คะแนนสอบท้ายบทเรียนบทที่1ถึง4 40คะแนนเดี๋ยวครูนะครับเดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะเอาลิงก์มาแปะตอนนี้มีแค่2บทเนาะ มีแค่2บทบางคนก็ทำส่งมาแล้วนะครับคะแนนก็กำลังครูกำลังตรวจรวบรวมเรื่อยๆเนาะรวบรวมเรื่อยๆหลายๆคนก็ส่งมาจนครบนะครับส่งตลอด หลายๆคนก็ครูยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ หลายๆคนก็ไม่ได้ส่งงานแต่ก็โทรมาถามอยู่เรื่อยนะครับโทรมาถามอยู่เรื่อย ก็โอเคนะครับอย่างน้อยๆก็ ยังเข้ามา ให้ได้ พบเจอได้พูดได้คุยนะครับได้ช่วยกันแก้ปัญหามีปัญหาอะไรก็โทรมาถามไลน์มาบอก ไม่เข้าใจตรงไหนก็ กลับไปเปิดดูใน YouTube หรือ โทรมาหาไลน์มาบอกนะครับครูจะได้หาข้อมูลมาให้นะครับอันไหนที่ครูตอบได้บางทีการอธิบายการพูดก็มองไม่เห็นภาพหรือว่าหาวิดีโอมาให้ดูก็ได้นะครับหรือเอา PowerPoint ส่งให้ไปเลยเนาะ นะครับต่อมาสอบปลายภาค30คะแนนอันนี้ก็จะส่งลิงก์นะครับในวันเสาร์อาทิตย์ ที่นู่นแหละ18 19นะครับส่งลิงก์ให้ทำข้อสอบกันนะครับ อ้าวนะครับรวมแล้วก็100คะแนนนะครับใครมีปัญหาการส่งงานโอ้ไม่ไหวหรอกอินเทอร์เน็ตไม่พอเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีอะไรเนาะ เราก็จะมีเงิน 2,000 มาให้แล้วนะครับ 2,000 มาให้แล้วของกทมอาจจะช้าหน่อย
เติมเกม
เพราะว่าสปท.เขาไปรับแล้วนะครับของลูกหลานครูครูก็ไปรับให้เมื่อวาน ฉะนั้นแล้วก็นะครับของนักเรียนก็ประมาณโน่นแหละนะครับประมาณ23กันยา ประมาณนะครับอย่าเพิ่งมานะวันที่23ให้ครูบอกก่อนนะครับ ครูบอกก่อนค่อยมา เนื่องจากว่าก็หลายขั้นตอนเนาะหลายขั้นตอนของกทมหลายหน่วยงานกว่าจะมาถึงนะครับ มากระทรวงการคลังโอนเงินมาที่สำนักการศึกษาสำนักการศึกษาทำเรื่องมาที่เขตเขตทำเรื่องทำฎีกา โรงเรียนมาที่โรงเรียนโรงเรียนก็ต้องทำ อะไร เกี่ยวกับการส่งอีกฉะนั้นแล้วก็โน่นนะครับ อาจจะเป็นหลัง23กันยาแล้วเรื่องอาจจะมาถึงโรงเรียนประมาณ23กันยาก็เห็นทางผู้ใหญ่เขาประชุมกันได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะครับหลังวันที่23กันยาอาจจะเป็นต้องมารับนมนะครับมารับ นมมารับเงินค่าอาหารกลางวันและก็มาอะไรอีกมารับเงิน2อัน ได้สักทีเนาะ นะครับ สำหรับภาระงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีใบงานอยู่ที่1ถึง15นะครับไปที่1ถึง15แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมในหนังสือเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ ให้คะแนนไปนะครับใครที่ทำงานมาเยอะๆก็ได้เต็มนะครับใครที่ทำงานมาได้น้อยๆก็ได้น้อยนะครับใครที่ไม่ได้ทำงานมีภารกิจก็มีปัญหาก็บอกครูเนาะมาปรึกษาได้เนื่องจากว่าทุกคนก็มีความยากง่ายไม่เหมือนกันในแต่ละครอบครัวนะครับฉะนั้นแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจไม่ต้องไปเครียดนะครับโทรบอกครูหรือไลน์บอกครูได้นะครับครู ช่วยได้ในเรื่องเรียนเสมอนะครับโอเคคะแนนนะครับส่งงาน15งานขึ้นไปก็ได้30นะครับส่งงาน11ถึง14ก็25ส่งงาน6ถึง10ก็20นะครับส่งงาน1ถึง5ก็ได้15นะครับ ใครไม่ส่งเลยล่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวครูค่อยแก้ปัญหากันต่อไปนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของหน่วยไฟฟ้าอยู่เช่นเดิมนะครับอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าอยู่เช่นเดิม นะครับ แอนก็คงอยู่ในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าคราวที่แล้วเนาะเรา ต่อ ถ่านไฟฉายนะครับต่อถ่านไฟฉายก็เรียกว่าเซลล์ไฟฟ้า ต่ออนุกรมและต่อขนานนะครับซึ่งต่อมาในสัปดาห์นี้นะครับตามมาตรฐานตัวชี้วัดจะอยู่ที่ข้อที่6ข้อที่7นะครับออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมนะครับในเรื่องของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนาน แล้วก็ตระหนักถึงประโยชน์ความรู้ของการ ต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานโดยบอกประโยชน์ข้อจำกัด และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อยู่บ้านคนเดียวกับลูกสองคน ลูกยังช่วยไม่ได้ นักเรียนยังอยู่ไหมหรือว่าหายไปหมดแล้ว
อยู่ค่ะ
อ้าวยังอยู่
อยู่อยู่ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะครู
ยังอยู่ดีเป็นปกติเลยค่ะ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปแบบรีบๆอ้าวมาดูการบ้านคราวที่แล้วทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม การบ้านคราวที่แล้วเสร็จแล้วหน้า112 113มาดูซินะครับ ข้อที่5เขาบอกว่า จากสังเกตภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับสังเกตภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าแล้วตอบคำถาม ข้อที่1วงจรใดนะครับที่หลอดไฟฟ้ามีความสว่างมากที่สุด วงจรใดครับ
วงจรสี่ค่ะ
วงจรสี่
วงจรสี่
เพราะว่ามันมีอะไรครับ
สามเซลล์
มี3เซลล์เยี่ยมมากนะครับเก่งจังเลยเอ๊ะใครเนาะเสียง นี่ไง นะครับ ข้อที่2เขียนแผนภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าให้ถูกต้อง
ครูจะแคปป่ะครู
วงจร C นะครับ
แคปบัง
เขียนแผนภาพวงจรแรกก็เขียนขีดยาว1ขีดขีดสั้น1ขีดต่อกับหลอดไฟฟ้าเนาะ แล้ววงจรที่2เป็นยังไงต้องเขียนคือ
ก็เซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์
ยาว 1ขีดขีดสั้น1ขีดจำนวน2ชุดนะครับจำนวน2ชุดต่อกับหลอดไฟฟ้า และวงจรที่3คือนะครับ ขีดยาว1ขีดขีดสั้น1ขีดนะครับจำนวน3ชุดเพราะว่าถ่าน3ก้อนนะครับถ่าน3ก้อนต่อกับหลอดไฟฟ้านี่คือลักษณะการเขียนแผนภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับ ต่อมา ถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายมีการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมหรือแบบขนานอย่างไร
แบบอนุกรม
อนุกรมหรือขนานครับ
ครับ
แบบอนุกรม
อนานุกรม
มัน
เยี่ยมมากต่อแบบอนุกรมนะครับต่อแบบอนุกรมแบบเรียงกันไปขั้วบวกไปชนกับขั้วลบนะครับอันนี้ การไหลของกระแสไฟฟ้าจะเป็นไปในทิศทางเดียวนะครับ เพราะเป็นการนำถ่านไฟฉายมาต่อกันในวงจรเป็นแบบเรียงต่อกันนะครับ โอเคตอบเสร็จหรือยังใครตอบยังไม่เสร็จก็กลับไปดูใน YouTube คราวที่แล้วนะครับได้แต่รูปนะครับไม่ได้ยินเสียงกูต้องไปพากเสียงใส่ใหม่ก่อน ทีนี้นะครับอันนี้เป็นวงจรนะครับวงจรตอนต่อไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับต่อปุ๊บก็จะติดเนาะอันนี้แล้วก็เขียนแผนภาพออกมาได้แบบนี้ อันนี้คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมของคราวที่แล้วที่ทดลองนะครับ ก็คือเอามาต่อแบบเรียงกันไปอันนี้ต่อแบบขนานนะครับต่อแบบขนานเห็นว่าหลอดไฟสว่างน้อยนะครับสว่าง เท่าเดิมนะครับ อ้าว เนี้ยมาดูการต่อหลอดไฟฟ้านะครับการต่อหลอดไฟฟ้า มีอยู่ด้วยกัน2แบบคือการต่อ หลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ครูยังไม่อธิบายมากนะครับตรงนี้ครูขอข้ามไปก่อนนะครับให้รู้ว่ามี2แบบแบบอนุกรมกับแบบขนาน อ้าวแบบอนุกรมคือเอาหลอดไฟมาต่อเรียงกันนะครับตามลำดับนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ เซลล์ไฟฟ้าอันนี้คือการต่ออนุกรมนะครับ อันที่สองนี่ครับวงจรการต่ออนุกรมและแผนผังก็เขียนได้แบบนี้นะครับ <coughs> ไปการต่อแบบขนานนี่การต่อแบบขนานขั้วใครขั้วมันนะครับขั้วบวกก็ขั้วบวกขั้วลบก็ขั้วลบให้ขั้วบวกเป็นสีแดงให้ขั้วลบเป็นสีดำอย่างเงี้ย เอามาต่อขั้วใครขั้วมันเรียกว่าต่อแบบคร่อมกันนะครับ ซึ่งเขียนแผนภาพวงจรได้ออกมาแบบนี้นะครับ อ้าวถ้าเราทำได้แล้วก็ลองไปต่อกันดูนะครับเราเปิดหนังสือนะครับในกิจกรรมหน้า104หน้า104 หน้า104นะครับ ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับทดลองวันนี้ คำถามสำคัญในการทดลองคืออะไร มันคือ ความสว่างของหลอดไฟฟ้าในการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานนะครับมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อที่2นักเรียนคิดว่าความสว่างหลอดไฟเมื่อต่อแบบ2หลอดเรียงต่อกันกับต่อแบบขนานกัน การต่อแบบใดให้ความสว่างมากที่สุด ขนานกันหรือว่าเอามาเรียงกัน จะทำให้หลอดไฟสว่างกว่า
เรียงครับ
อะไรนะ
เอามา เอามาเรียงครับ
เอามาเรียงกันโอเคนะครับใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ไม่ได้เฉลยนะครับคิดว่าเฉยๆนะครับอันนี้คิดว่าก่อนการทดลองคิดว่า อ้าวเอาไปชมวิดีโอการทดลองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวท่านผู้เชี่ยวชาญหน้าตาดีจะทดลองให้ดูนะครับ
จะบอกนะว่าเป็นคุณครูผาทอง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและ
นั่นไงหนูว่าแล้ว
แบบขนาน ซึ่งคำถามสำคัญของการทดลองนี้คือ ความสว่างของหลอดไฟฟ้าในการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับอันดับแรกเลยคือถ่านไฟฉาย2สายไฟ3หลอดไฟฟ้านะครับ เรามาต่อ วงจรแรกกันดูนะครับวงจรแรกเป็นการต่อหลอดไฟฟ้า1หลอด เข้ากับถ่านไฟฉายเราจะมาดูซิว่า ผลปรากฏว่าจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับอันนี้เรียกว่าวงจรปิด แต่ถ้าแบบนี้เรียกว่าวงจรเปิดหลอดไฟไม่ติดนะครับ ต่อไป เรามาดูว่าการต่อหลอดไฟฟ้า2หลอดเรียงกันในวงจรไฟฟ้าหรือการต่อแบบอนุกรมนะครับมันจะเป็นอย่างไร เราเอามาต่อดูซิ อ้าวต่อแบบเรียงกันนะครับ อ้าวนะครับ การต่อแบบนี้เรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับการต่อแบบอนุกรม ดูซิว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาต่อวงจรเข้ากับถ่านไฟฉายดูซิ เปิด สวิตช์ ตึ๊บโอ้โหอนุกรมหลอดไฟสว่างนะครับแต่สว่างน้อยกว่าหลอดเดียวนะครับซึ่งก็จะแบ่งความสว่างกันไปเนาะ อ้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อนะครับ วงจรไฟฟ้าหลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติดแต่ว่านะครับ หลอดไฟสว่าง น้อยลงนะครับ ชื่อ เรามาดูอีกวงจรหนึ่งนะครับก็คือการต่อหลอดไฟฟ้า2หลอดขนานกันในวงจรไฟฟ้านะครับ การต่อ หลอดไฟฟ้า2หลอดขนานกันในวงจรไฟฟ้านะครับเราลองขยับอุปกรณ์ดูก่อนนะครับอ้าวสีดำกับสีดำนะครับสีแดงกับสีแดง เดี๋ยวจะเทสให้ดูเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้ให้ดูให้ชัดเจนนะครับ อ้าวฝั่งหนึ่งเป็นสีดำอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงนะครับอ้าวสีดำก็มาต่อกับสีดำนี่ง่ายนะครับคนละข้างนะครับขั้วลบไปฝั่งขั้วลบต่อมาขั้วบวกไปฝั่งขั้วบวก สีแดงไปฝั่งสีแดงนั่นเองนะครับ โอเค ชึบ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วการต่อขนานกันคนละขั้วนะครับฝั่งขั้วสีแดงไปฝั่งสีแดงฝั่งขั้วสีดำไปฝั่งสีดำ สีแดงไปฝั่งสีแดงนะครับ จะได้ดูได้ชัดเจน อันนี้คนละขั้วเอ๊ะลองมาต่อดู ซิว่าผลจะเป็นอย่างไร one two three three โอ้โหหลอดไฟฟ้า สว่างเท่ากัน
ระเบิด
เลยนะครับสว่างมากเท่ากันเลยทั้งสองหลอดนะครับ อันนี้เป็นการต่อขนานกันนะครับจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเท่ากันทั้งสองหลอดและสว่างมากด้วยครับ เรามาทดลองอีกแบบหนึ่งนะครับในวงจรไฟฟ้านี้เป็นที่เป็นวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันนะครับถ้าแบบขนานกันแบบนี้ถ้าเราถอดหลอดไฟออกหลอดหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าจะเป็นอย่างไรเรามาลองดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวนะครับหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับถ้าถอดออก เหลืออีกหลอดหนึ่งก็ยังคงติดอยู่นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่านะครับถ้าถอดหลอดไฟออกหลอดหนึ่งนะครับยังอีกหลอดหนึ่งยังคงติดอยู่นะครับ แล้วเรามาถอดอีกข้างหนึ่งดูซิว่านะครับมันจะยังคงติดอยู่อีกไหม ลองใส่เข้าไปให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าหลอดฝั่งนี้ถูกถอดออก หลอดอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงติดอยู่นะครับ อันนี้การต่อขนานถ้าถอดหลอดไฟ หลอดหนึ่งออกนะครับอีกหลอดที่เหลือก็ยังคงติดอยู่นะครับ พอใส่เข้าไปก็ ติดความสว่างเท่ากันทั้งสองหลอดนะครับโอเค นะครับการต่อขนาน ต่อไปเรามาดูต่อแบบอนุกรมดูซิว่าถ้าเราถอดหลอดไฟออกผลจะเป็นอย่างไร สำหรับการต่อแบบอนุกรมเรามาทดลองดูนะครับ อ้าว หลอดไฟสว่างนะครับแต่ว่า นะครับสว่างน้อยกว่าเดิมนะครับน้อยกว่าการต่อแบบ ขนานและน้อยกว่าการต่อแบบ1หลอดนะครับมาดูซิว่าถ้าถอดออก1หลอดหลอดที่เหลือจะเป็นอย่างไรอ้าวถอดหลอดนี้ดูก่อน ปรากฏว่า ดับหมดทั้งวงจรเลยนะครับดับหมดทั้งวงจร และไปดูอีกฝั่งหนึ่งซินะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดออกอีก1หลอดนะครับก็จะปรากฏว่าดับหมดทั้งวงจรอีกเช่นกันนะครับดับหมดทั้งวงจรอีกเช่นกัน ดับหมดเลยนะครับโอเคนะครับซึ่งแตกต่างกันจากวงจรขนานนะครับวงจรขนานหลอดหนึ่ง ถอดออกยังเหลืออีกหลอดหนึ่งยังติดอยู่อันนี้ดับหมดทั้งวงจรนะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้บ๊ายบาย อ้าวนะครับเรามาบันทึกผลการทดลองกันดู ในหน้า <coughs> 105นะครับหน้า105บันทึกผลการทดลองเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาหรือยังครับ อ้าวไปดูนะ
เตรียมแล้วครับ
โอเค มาดูว่านะครับ ผลการเปลี่ยนแปลงความสว่างของหลอดไฟฟ้าเมื่อต่อหลอดไฟฟ้าแบบต่างๆในวงจร อันที่หนึ่งการต่อหลอดไฟฟ้าหนึ่งหลอด ความสว่างเป็นยังไงครับ ความสว่าง
สว่างมาก
ว้าว สว่างมากครับหลอดไฟสว่างมาก
สว่าง
very good ต่อมานะครับ การต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดเรียงกันนะครับสองหลอดเรียงกันเป็นยังไง มากหรือน้อย
น้อยลงค่ะ
สว่างน้อย
โอเค
น้อย
โอเค น้อยลงนะครับ หลอดไฟแต่ละหลอดสว่างน้อยลงนะครับ สว่างน้อยลง น้อยกว่าการต่อหลอดเดียว ต่อมาการต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดขนานกันเป็นยังไง
หลอดไฟสว่างเท่ากัน
ความสว่างสว่างมากเหมือนกับต่อหนึ่งหลอดเลยนะครับ หลอดไฟแต่ละหลอดสว่างมากนะครับโดยความสว่างเท่ากับต่อหลอดไฟหนึ่งหลอดเนี่ยสว่างมากเหมือนกันเลยนะครับ นี่คือการบันทึกผลการทดลองเหลือ หน้าที่เหลือนะครับ ที่เหลือเป็นการตอบคำถามหลังกิจกรรม หน้า105และหน้า106นะครับ ให้พวกเราไปทำในเวลาที่เหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาสรุปผลการทดลองให้นะครับ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ ถ้าใครนะครับ ดูไม่ทันก็ไปดูช่อง Krupha Hongsaeng นะครับ ซึ่งจะมีการทดลองครูสรุปให้เรียบร้อยนะครับ ครูสรุปให้เรียบร้อย พอเปิดมาก็จะเป็นเช่นนี้แหละ
ผู้ติดตามน้อยน้อย
ครูทิ้งลิงก์ไว้หน่อยได้ไหม
ฝั่งสีแดงฝั่งขั้วสีดำไปฝั่งสีดำ สีแดงไปฝั่งสีแดงนะครับ คนติดตามน้อยน้อยเมื่อรู้ว่าคนติดตามน้อยๆ
ครูหนูยังไม่เห็นรูปเลยอ่ะ
จั่ว
ก็
ไม่เห็นเลยครับครู
ไปติดตามครูด้วยแล้วกัน
ยังไม่เห็นรูป
ทำมา
นะครับ
ของกับข้าวเลยอ่ะ
หกทำมาหกปีทำมาหกปีผู้
ครูเขาไม่เห็นอะไรเลยอะเขาจั่ว
ไม่เห็นรูปเห็นแต่สีขาวๆ
ติดตามน้อยน้อย
อ่ะครู
<laughs>
เขาจั่ว
จะทำอะไรอ่ะ
โอเคนะครับ เมื่อผู้ติดตามน้อยๆก็กรุณาไปติดตามให้ครูให้มันเยอะๆด้วยนะครับ
หนูไปติดตามแล้วค่ะ
เยี่ยมมากโอ้ยบวกไปอีก5คะแนน
ติดตาม หนูก็
<laughs> นั่นแหละเพิ่มเติม
เดี๋ยวใครสอบตกเดี๋ยวบวกไปอีก
ติดตามไปแล้วค่ะครูหนูติดตามไป
เลย
หนูติดตามไปตั้งแต่ครูอยู่ประมาณ
แล้วหรือเปล่าไม่รู้ว่าหนูลืมไปแล้วหนูติดตามไปนานมากแล้วอะ
50คนไม่ประมาณ30กว่าคนน่ะ
ใครสอบได้10คะแนนส่วนอะไรนะ ส่วน30คะแนนอย่างเงี้ยโอ้โห ส่งหน้าเพจมาว่า หนูได้กดติดตามแล้วบวกไปอีก10 คะแนนเลย
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้สุดยอดเลยค่ะอันนี้เป็นคะแนนเพิ่มเติมใช่
ทุกคน
เอาเลยเหรออย่างนั้น
ไหมครู หนูจะกดทุกวันเลยครู
โอเค
จะกดทุกอย่างเลยค่ะกดใจกดไลค์ทุกคลิปเลยค่ะครู
ว้าวโอเคงั้นก็นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่านักเรียนให้ความสนใจในเรื่องการเรียนวิทยาศาสตร์โอ้ยอย่างนี้ครูบวกคะแนนให้เต็มที่เลยโอเคเปิดกล้องครับเดี๋ยวหมดเวลา
จะกดไลค์ทุกคลิปเลยครู
จะพอแค่นี้แล้วเปิดกล้องเช็คชื่อ
อันนี้วิชาสุดท้ายใช่ไหม
นะครับ
ใช่ไปกินข้าวแล้ว
ภาคเช้า จะไปกินข้าวแล้วนะครับ
เย้
ไปทำแบบฝึกหัดก่อนสิยังไม่หมดเวลาเลย
ใครว่างสามารถทักแชทได้
แต่ว่าไม่หิวอะครูตอนนี้
หนาวมากเลยวันนี้
นั่นแหละไปทำแบบฝึกหัดหน้า105 106ก่อน
ไม่มีเพื่อนคุย
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับเปิดกล้องแล้วใช่ไหมอ้าว วันนี้นะครับเข้าเรียน64เอาทำไมน้อยลง
น้อยน้อยเหรอครู
เยอะ
โดดเรียนครูขอไป
พอดีมันมี
ครู อันนี้ยังเยอะกว่าภาษาไทยเลยนะเนี่ย
หลายห้องไงมันเลยดูเยอะ
ใช่มันต้องอย่าง
ครู
ภาษาไทยมันมีแค่สี่ห้องอันนี้มีห้องหนึ่งห้องสองด้วยไง
น้อยๆมันต้อง 80 สิ ห้อง 1ห้อง2ห้อง3ห้องอะไรห้อง6ห้อง
หรือเปล่า
น่าจะใช่
7นะครับทีนี้ one two three ชี
เห็นแม่บอกแล้วห้องมันเยอะกว่าหรือเปล่า
เออน่าจะใช่แหละ
เนี่ยได้60กว่าคนแสดงว่าคนน้อยวันนี้ต้องเช็คชื่อแล้วแหละ <laughs> มีคนเข้ามาเรียนน้อยต้องเช็คชื่อ
ระดับ
เช็คชื่อ ชื่อเผื่อคนไม่ทำงานส่งด้วยนะครับจะได้ให้คะแนนได้ <laughs> ไม่รู้จะให้คะแนนจากไหนเอาเช็คชื่อให้คะแนนด้วยก็เอาไปเหอะนะครับ
นี่ไงมีรูปหนูบนนี้ด้วยเห็นไหม
มีในซูม
ใคร เวลาครูถามใครโผล่เสียงขึ้นมานะครับชื่อก็จะขึ้นมาปรากฏเพราะฉะนั้น
ใช่
อยากให้ครูจำได้ให้คะแนนง่ายๆก็โอ้โห กิติกวินบอกว่า กดติดตามแล้วใช่ไหม
ติดตามแล้วครู
ยายมา
กิติ
ตาม
ติดตาม
กวินโชว์ขึ้นมาเลย
แล้ว จะกดไลค์ทุกคลิปเลยครู คลิปละ1 คะแนน
คนหวังคะแนนหมดเลย
โอ้โห ไม่ได้เต็มร้อยเลยเหรออย่างเงี้ย
หนูต้องได้เกรด5แล้วครู
เอาเกรด5ไปสมัครเข้าเรียนเขาคงรับเนาะ
โอ้โห
โอเคงั้นวันนี้พอแค่นี้นะครับบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันสรุปผลการทดล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
องพร้อมทำแบบฝึกหัด
สวัสดีค่
คุณครู
ครับ
สวัสดีค่
ะ
บ๊ายบายสวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับ
ใครดูไม่ทันหรือตอบคำถามไม่ทันก็ไปดูใน YouTube นะครับวันนี้เดี๋ยวไปตัดออกตรงที่เขามาส่งของก่อน บ๊ายบาย